สวัสดีจ้า พบกับช่อง 2Y2 Shopee นะคะ วันนี้มารีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะคะ ไปทานวันนี้คืออิ่มจุกมากเลยนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำพี่ๆนะคะ ที่กำลังหาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ลองไปชิมดูนะคะ อันนี้คือเลือกให้เลือกแบบจุกๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า ทางร้านนะคะ ก็จะให้ถ้วยเราใบหนึ่งแล้วก็ไปบอกพี่พนักงานนะคะ บอกว่าเอาเส้นอะไรนะคะแล้วเขาก็จะทำให้เรานะคะ ลวกฟรีนะคะ กินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็นำถ้วยมาสามารถเติมใหม่ได้เลยจ้าถ้วยของเรานะคะ นี่ค่ะ เขาให้ถ้วยเราแล้ว เราก็สามารถเดินไปทำเองได้เลยนะคะ เติมน้ำซุปน้ำซุปคืออร่อยเวอร์นะคะเดี๋ยวลองไปชิมกันเลย ใครที่ไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ของข้างหน้าเราสามารถตักได้เลยนะคะ ตักตามใจได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีข้อไก่ แล้วก็อันนั้นเอ็นไก่ อันนี้ปีกไก่นะคะ ส่วนตัวไปกินแล้วนะคะ คือ <laughs> กินไม่ไหวนะคะ น่าจะแบ่งคนข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็มีเลือดไก่ ตีนไก่คือเปื่อยมากเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องกัดเลยนะคะ คือเปื่อยยุ่ยโอเคเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องวันนี้คนเยอะมากนะคะ ต้องรอคิวนิดนึงนะคะ อันนี้น่องไก่คือโอเคเลยนะคะ น่องไก่คือนุ่มๆเลยนะคะ วันนี้ไปกิน เอามาสองน่อง <laughs> กินไม่ไหวก็แบ่งคนข้างๆกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะระนะคะ ก็จะมีผักสดให้เรานะคะ ว่าจะใส่อะไรบ้างนะคะ ก็มีมะระถั่วงอกแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ลองกินเข้าไปแล้วมันก็เข้ากันอยู่นะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการใครอยากกินน้ำหวานน้ำอะไรก็มีให้นะคะ นี่นะคะปรุงมาแล้วนะคะ คือเอามาเยอะเกิน <laughs> กินไม่หมดน่าจะให้คนข้างๆกินนะคะ คืออร่อยมากเราลองไปชิมนะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ตรง ข้างๆบกสเลยค่ะ ลองไปดูคือเป็นบุฟเฟ่หัวละ 69 บาทนะคะ คุ้มมากนะคะ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือร้านนี้แนะนำเลยค่ะ แล้วก็มีที่รองกระดูกให้เราด้วยนะคะโอ้โหร้านนี้นี่ <laughs> ถ้าไปกินกับหนุ่มๆนี่ก็รู้สึกเขินอายนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องแทะกระดูกออก <laughs> มาใส่ไว้นะคะโอ้โหแต่อร่อยจริงค่ะเดี๋ยวลองไปลองชิมได้เลยนะ เดี๋ยวลองมาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
จะเป็น ระวังหล่นพื้นนะรู้อยู่